สคริปต์สคริปต์
เออ
เออ
แน่หรือเปล่า
ใช้สคริปต์หรอ
สคริปต์
เขาบอกว่ามีแค่หอมนะ
อ่ะเหรอเหรอ
เออ
เออ
แล้วก็ก็นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงเราก็เป็นโชว์ที่แบบเออเขาเรียกว่า
เออ
ไม่ไม่ได้มีอะไรผาดโผนไม่ได้มีอะไรโชว์เขาเราก็โชว์ความรักส่งทอดความรัก
แต่เราก็ดูดื่มไปเลยนะ
เออเออ
ดูดื่มไปเลยจริงๆเลยนะ
นั่นแหละครับก็ตามนั้นตามนั้นก็
อารมณ์มันพาไปไหมครับพี่หมาก
ผมว่าตอนนั้นจริงๆต้องต้องก็ตั้งใจไว้แหละ เพราะว่าด้วยเนื้อเพลงด้วยเนื้อหาแล้วก็ช่วงที่เราได้ซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้มีเต้นอย่างที่บอกไปนะฮะเราก็อ่าเอาเอาตรงนี้แล้วกัน
อ่า อันนี้คือจุดขายเหรอจุดขายคู่เรา
ใช่ จุดขาย
จุด
เห็นเห็น
จุดขายคู่เราคือความหวาน
ได้ได้บอกได้บอกคิมไหมว่าจะมีเปลี่ยนแผนล่วงหน้า
คุยกันก่อน
ก็เซอร์ไพรส์ตรงนั้น แต่ว่าก็ก็ก็รู้รู้อยู่แล้วว่าจะหอมนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่
อ่ะแต่
ใช่
า
แต่เราแต่
ค่ะ <laughs> ก็ก็ ก็หวังว่าจะชอบ โชว์ครับ
เออ
อ่า
อ่าโอเคโอเค
อ่ะคิมตกใจไหมอยู่แบบ
ไม่ตกใจเขาก็
สักขีพยานเยอะ
ไม่
เขา
ชินอยู่
นะ
ชินอยู่แล้ว
พร้อมรับตลอดอยู่แล้วใช่ใช่เอ้ยชินชิน
อ่า เพราะว่าคู่เราจูบกันบ่อย
<laughs> ตามนั้นฮะตามนั้น
แล้ว
เอออาจริงรู้สึก
ตามนั้น
ตัวคิมเองล่ะอันนั้นอันคือเตรียมก่อนจูบไม่ใช่สิ
ไง
เตรียมก่อนจูบใช่ไหม
ไม่จริงๆอ่าทุกทุกโชว์เราเราก็คุยกันอยู่แล้วว่าจะประมาณไหนอยู่แล้ว แล้วก็เราก็คุยกันข้างหลังอยู่แล้วแหละครับ อืมอืม
เออ
รู้สึกไงบ้างคนกับแคปภาพสุดฤทธิ์
คนหวีดแบบว่า พูดถึงเยอะมาก
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับไม่ไม่ไม่รู้สึกยังไงก็ก็ตามนั้นจริง ๆ มันก็โชว์ก็คือโชว์แล้วก็ใน
เออ
part ของเราก็น่าจะเป็นโชว์ที่เขาตั้งใจว่าอยากจะส่ง อยากจะบอกว่าเออ ส่งต่อความรักอะรัก อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็แสดงให้เขาเห็นว่าความรักเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
แต่มันก็มีทั้งคนแซวคนที่แบบว่าคิดมาก
หรอ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ต่างคนต่างความคิดนะครับผมผมก็เปิดเรา
เออ
open world อยู่แล้วนะครับผม
อืม
แต่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
ถูกต้องไหม
เออถูกต้อง
ดีแล้วทำดี
ไม่รู้คำตอบของแต่ละคนไม่
ทำทำดี
ทำดีทำถึง
เหมือนกัน
เออ
ทำ
นะฮะ
ทำเกิน
ถึง
นะฮะ
ทำถึงครับพี่
แล้วแต่เลยตอบตอบกันเองตอบกันเองตอบกันเอง
เราทำถึง
เออจริงๆชีวิตจริงหวานกว่านี้ไหมคะ
ผมผม โอ้
จูบเยอะกว่านี้ไหมคะ
จูบทุกวันไหม
ก็ทุกวันนะ
เอา
ไอ
เออ
ช่วงเวลาไหนช่วงเวลาไหนตื่นนอนตื่น
เออ
นอนปะตื่น
Morning Kiss
หลังอาหารเหรอ
นอนตอน
ตลอดตลอดตลอดก็ไม่รู้เออ
moment มันพาไป
แล้วแต่ moment เลยครับใช่
เรียกว่าว่างปุ๊บจูบปั๊บอย่างนี้เหรอ
ได้เหรอ
นั่นแหละเป็นการมันก็เป็นการแสดงความที่เรา
เติมความหวานเติม
รักของ
แคร์เขา
ความรัก
เรา
เรารักเขาอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อืม
เก่งใช่ไหมคะ
อ่ะ
จุดขาย
ใช่
จุดแข็ง
อ่ะเรื่องชูที่หลายคนโฟกัสตรงนี้
อ๋อ ยังไม่ท้องยังไม่ท้องยังไม่ท้อง ใช่ครับก็เราเอ่อตั้งใจตั้งใจจะมีน้อง
เตรียมความพร้อม
อ่า
แล้วก็เตรียมความพร้อมอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมที่เห็นว่าไม่ได้ลงเตะบอลผมเองก็มีอาการบาดเจ็บที่เท้านะครับผมแล้วแล้วก็น้องเนี่ยก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่า
ฉีดฮอร์โมน
เอ่อ ฉีดฮอร์โมน
กระตุ้น
กระตุ้นเอ่อไข่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาขนาดนั้นนะครับผมก็ก็เป็นแบบนั้นไป
อ่า
แต่
ใช่
จริงๆพอ
ว่าที่ที่น้องท้องป่องเพราะว่า
ป่องไม่ได้ท้องเนาะมันเป็น
เป็นเพราะฮอร์โมนเป็นเพราะฉีดฮอร์โมน
ใช่เป็นเพราะฉีดฮอร์โมนแล้วก็ตอนนี้ไข่เป็นฟาร์มอยู่ในท้อง
อืม แล้วแล้ว
ไม่
อารอารมณ์มันส
ไข่เยอะมาก
น้อง
อารมณ์มันสวิงไหม
คิมแซวตัวเองว่าเป็นแม่มังกร
ไม่เลย แม่มังกร
แม่มังกร
เขาเขาดูแลตัวเองดีมากแล้วก็มีวินัยมากแล้วก็เอ่อรักษาดูแลแบบดีดีมากๆครับ
เห็นว่าเราไปช่วยจิ้มด้วย
อืม
เราช่วยจิ้มด้วยตอนแรกคือแบบเราเห็นเขาตอนจิ้มแล้วแบบ
มันเจ็บ
เราแทบจะน้ำตาไหลเลยเขานั่งทำอยู่คนเดียวแล้วก็มาจิ้มอะไรอย่างเงี้ยเราแบบโห
แล้วเรากล้า
แล้วเราไปช่วยยังไง
เรากล้าไปแบบจิ้ม
ไม่กล้าตอนแรกไม่คือมือสั่นเลยครับแต่ว่าเอ่อ ครั้งหนึ่งเราก็เราก็ต้องมีส่วนร่วมแหละนึกออกไหมเราก็
เป็นไงบ้างตอนจิ้มครั้งแรก
โหมือสั่นกลัวเจ็บเออกลัวเจ็บจริงๆครับก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้เห็นกันผมก็อัดวิดีโอไว้อยู่อะไรเงี้ย
กลัวเขาเจ็บ อยากเจ็บแทน ตอนตอนนี้จิ้มจิ้มไปเยอะหมายถึงแค่ไหนกี่เข็มจำได้ไหม
กี่เข็มตอนนี้ประมาณหก ใช่ประมาณหก
ต่ออาทิตย์ต่อเดือนหรือ
จริงๆคือฉีดทุกวันได้หกเข็มเออใช่หกเข็มใช่
แต่คิมบอกว่าสนุกนะ
อืม
จริงน้องบอกว่าสนุกดี
นางไม่นางไม่เจ็บเลยเหรอ
นั่งนั่งเพลิน
เขา แปลกดีเหมือนกันครับไม่เจ็บไม่เจ็บ
นางบอกว่าเป็นทีมเวิร์กที่สนุกดี
หรอ
นางบอกว่าเพลินเหรอ
ใช่แปลกดีแต่ผมว่าบ้าคนเราเอาเข็มมาจิ้มตัวเองก็น่าจะต้องเจ็บอยู่แหละแต่เขาคง
ไม่เพราะเห็นคนอื่นทำแล้วเขา
นางนางนางบอกว่าเหมือน
อดทน
ร้องไห้น้ำตา
พี่หมากช่วยด้วยมันเป็นทีมเวิร์กที่สนุกดีนะ
เขาอดทน เออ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 อะไรอย่างนั้นใช่ผมก็แบบเป็นคนผสมยาให้อะไรอย่างเงี้ยเออก็อยู่ในทุกขั้นตอน
นะ
ใช่
กิจกรรมคู่รักแบบใหม่
ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละ <laughs> เป็นกิจกรรมจริงๆ
เออเออเออ
ว่ามันแบบเออต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตั้งเป้าจะมาจะจะให้มัน
ต่อไปในอนาคต
เราตั้งเป้าแล้วเรา plan ไว้อยู่แล้วอย่างที่บอกไปในในในปีอีกสองปีอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมความตั้งใจไว้ครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่เราทำก็คือเรา
เออ
เราพร้อมแล้วก็เราไปตรวจมาว่าเราสมบูรณ์มากๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เก็บไว้ก่อนเลย ดีกว่าอีกสองปีไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เออ ไอ้จริง ไอ้จริงพอมีข่าวออกมาหลายคนบอกว่าเอาตกลงพึ่งการแพทย์เราหมากยังไงคะ
ไหลน้ำยาหรือเปล่า
ไม่ฟิตปังหรือเปล่าหรือยังไง
โอ้ย
โอ้โห
อ้าว
ไม่อยากคุย
ไหนพูดคำหมอสิหมอ
ไม่อยากจะคุย
อ่ะ
บอกว่าไงนะ
อ่ะให้โอกาสคุย
คุยเถอะ
หมอบอกผมไม่มีปัญหาเลยอะพูดไงอะ
อ่า
เออ
อะ
เรียกว่าฟิตปัง
ฟิตมาก
เออ
ว่ายเร็วมาก
ว่ายว่ายเร็วมาก
ว่ายเร็วมาก
ทวนกระแสน้ำเลยเหรอ
ทวนกระแสน้ำเป็นปลาแซลมอน
เออ เร็วมากแข็งแรงมาก
เออ
แต่พี่พี่แอนก็
ครับ
เออ
บอกว่าคู่เราเป็นคู่ที่แบบเหมือนแบบตกจูบอะน่าจะแบบมีลูกเร็วๆแน่ๆไม่ต้อง
ไม่ต้องห่วงเลย
นั่นแหละนั่นแหละก็ก็ก็เป็นผลดีมาจากการออกกำลังมั้งผมไม่รู้เหมือนกันนะน่าน่าจะน่าจะเกี่ยวแล้วก็เราก็
ห่วงเลย
เออ
ทานพวกวิตามินแล้วก็พอถึงวันไปตรวจจริงๆก่อนไปตรวจจริงๆเราก็ดูแลตัวเองมาระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอไปตรวจปุ๊บทุกอย่างมันดีหมดเลยครับอืมจริงๆหมอก็บอกว่า
อ่า ฟิตทั้งคู่
แบบเนี้ยไม่ต้องเก็บก็ได้นะ เพราะว่ายังแข็งแรงอยู่แต่อนาคตถึงที่บอกไปอีกสองปีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
ก็ได้
เราอาจจะทำงานหนัก พักผ่อนไม่เพียงพอในตอนนั้นหรืออะไรเงี้ยเราก็เก็บตอนที่มันสมบูรณ์ที่สุดไว้ก่อน
หรือว่าเก็บไว้มีเยอะๆ
คือเอาไว้เป็นแผนเอาไว้เป็นแผนสำรอง
ใช่ฮะ
เก็บไว้มีเยอะๆนี่เหรอ
อืม
หลายๆคน
<laughs> ตั้งใจไว้แล้วครับ ตั้งใจไว้แล้วก็
กี่คน
เอากี่คนดี
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
คนเดียว
เอาคนเดียวพอ
อ๋อ
มันเป็นแผนสำรองเพราะถ้าทำจริงก็คือธรรมชาติเท่านั้น
ใช่ก็ก็ก็คุยกันอยู่ใช่ น้องก็แบบ หรือยังไง หรือยังไง
เออ
เออ
หรือยังไง
เริ่มเมื่อไหร่
อะไรเงี้ย
เออ
ผมก็
อยากรู้
อ่านะเอาเก็บไว้ก่อนแล้วเรื่องยังไงค่อยว่ากันอีกที
อ่า
ให้อุ่นใจใช่ไหมคะ
ให้อุ่นใจใช่ใช่ใช่
ให้อุ่นใจ
เดี๋ยวนี้
อืม
อะไร
เทคโนโลยีมัน
ล้ำสมัย
ดีจริงๆครับ ล้ำล้ำ
แต่พี่แอนบอกว่าเขาจะไม่รับขวัญอะไรทั้งสิ้นแล้วนะ
เขาบอกให้ไปเยอะแล้วเขาบอกว่าเรารวยกว่า
เขาให้ไปเยอะแล้วเขาบอก
หมดตัวหมดแล้ว
เขาอีก
อุ้ยพี่แอนเอาอะไรมาพูด
บอกว่าพี่แอนพูดคำนี้ว่าสองผัวเมียรวยกว่าพี่อีก
ไม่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 เชื่อ
เออ
อย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขาครับ
เออ
ครับพี่แอนก็นะ
ต้องรับขวัญเท่าไหร่
ต้องรับผ่อนหลัง
ยังไงยังไงก็ต้องรับใช่ไหม
รับละครก่อนตอนเนี้ย รับละครก่อนพี่แอนเอาผมไปเล่นละครนะครับ คิดถึงละไม่เจอนาน
เอ้ย
อืม อืม
โอเคไหม
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตเลยค่ะ